สวัสดีค่ะ สรุปข่าวฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เบนจาขอบรายงานว่า ริยาดมาเรสปีกพรสวรรค์ชาวแอลจีเรียกำลังเข้าใกล้โอกาสย้ายไปยัง Al-Ahli มากขึ้น เนื่องจากเขาบรรลุข้อตกลงทางวาจาเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัวกับสโมสร Al-Ahli แล้ว แม้ว่าข้อตกลงจะยังไม่สิ้นสุดแต่การเจรจาระหว่างสโมสรกำลังดำเนินไป โดยรายละเอียดต่างๆคาดว่าจะสรุปได้ภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า มาเจาะลึกรายละเอียดของเรื่องราวที่กำลังพัฒนานี้กัน ริยาดมาเรสได้แสดงความกระตือรือร้นที่จะย้ายไป Al-Ahli และบรรลุข้อตกลงทางวาจาเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัวแล้ว แม้ว่าจะยังมีรายละเอียดระหว่างสโมสรที่ต้องดำเนินการ แต่ความกระตือรือร้นของมาเรสในการย้ายทีมก็ชัดเจน และ Al-Ahli ก็กระตือรือร้นที่จะบรรลุข้อตกลงขั้นสุดท้ายอย่างรวดเร็ว ในการพัฒนาที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง Al-Ahli กำลังสำรวจความเป็นไปได้ในการเข้าซื้อตัวของอัลลันแซงมักซิมิน อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการคนปัจจุบันได้ระบุว่า อัลลันแซงมักซิมินยังมีอนาคตที่สโมสร การย้ายที่เป็นไปได้สำหรับผู้เล่นยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นและการหารือยังไม่ถึงขั้นตอนขั้นสูง โลกฟุตบอลกำลังฮือฮากับข่าวการย้ายทีมของริยาดมาเรสสู่ Al-Ahli ในขณะที่เขาบรรลุข้อตกลงด้วยวาจาเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัว ในขณะที่การสรุปข้อตกลงจำเป็นต้องมีการเจรจาเพิ่มเติมระหว่างสโมสร แต่ความตื่นเต้นของมาเรสเกี่ยวกับการย้ายทีมและความมุ่งมั่นของ Al-Ahli ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นถือเป็นลางดีสำหรับการย้ายทีม นอกจากนี้การสำรวจความเป็นไปได้ของ Al-Ahli ในการเข้าซื้อตัวของอัลลันแซงมักซิมินยังเพิ่มความน่าสนใจอีกชั้นให้กับการแสวงหาผู้เล่นของพวกเขา ขณะที่การเจรจาคืบหน้าแฟนๆต่างรอคอยการอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับการย้ายทีมที่มีศักยภาพที่น่าตื่นเต้นนี้อย่างใจจดใจจ่อ เราจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต่อไปสำหรับการพัฒนาใหม่ๆคอยติดตามการอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับตำนานการย้ายทีมที่น่าดึงดูดใจนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าสโมสรปารีสแซงแชร์กแมงหรือ เป เอส เช ได้ก้าวไปอีกขั้นด้วยการเรียกค่าฉีกสัญญา หก ล้านยูโรสำหรับชาบี้ซิมอน ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณถึงความตั้งใจที่จะนำนักเตะรายนี้กลับสโมสร เมื่อข้อกำหนดซื้อคืนกำลังจะหมดอายุในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เป เอส เช กำลังรอการตัดสินใจของชาบี้ซิมอน มาเจาะลึกรายละเอียดของการพัฒนาที่น่าสนใจนี้กัน ในความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญชาบี้ซิมอนได้ออกจากแคมป์ที่ พี เอส วี เพื่อเซ็นสัญญากับปารีสแซงแชร์กแมง การตัดสินใจของ เปแอสเช ในการเปิดใช้งานเงื่อนไขการซื้อคืน หก ล้านยูโรทำให้ซิมอนกลับมาที่สโมสร สถานการณ์นำเสนอสองสถานการณ์ที่เป็นไปได้ขึ้นอยู่กับอนาคตของคีเลียน เอ็มบัปเป้และเนย์มาร์ หากทั้งคีเลียน เอ็มบัปเป้หรือเนย์มาร์ออกจาก เปแอสเช ชาบี้ซิมอนก็จะยังคงอยู่ที่สโมสร อย่างไรก็ตามหากทั้งเอ็มบัปเป้และเนย์มาร์ตัดสินใจอยู่ต่อซิมอนก็จะเปิดให้สโมสรอื่นยืมตัวเพื่อพัฒนาฝีเท้าต่อไป ผลลัพธ์สุดท้ายขึ้นอยู่กับการตัดสินใจย้ายทีมของสองผู้เล่นซุปตา ชาบี้ซิมอนเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญากับ เปแอสเช ในวันนี้ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการกลับมาสู่สโมสร ความสามารถของ เปแอสเช ในการซื้อซิมอนในราคาเพียง หก ล้านยูโร รวมถึงเงื่อนไขการซื้อคืนจากสัญญาฉบับก่อนของเขา แสดงให้เห็นถึงผลงานอันชาญฉลาดของ หลุยส์ คัมโปส ผู้อำนวยการกีฬา เป็นที่น่าสังเกตว่าหลายสโมสรกำลังติดตามความเป็นไปได้ในการยืมตัว ชาบี้ซิมอน ผลลัพธ์นี้มีแนวโน้มสูงหากทั้งคีเลียน เอ็มบัปเป้และเนย์มาร์ตัดสินใจอยู่ที่ เปแอสเช ต่อ การพูดคุยและการเจรจาเกี่ยวกับอนาคตของซิมอนจะยังคงดำเนินต่อไป ปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดใช้เงื่อนไขการซื้อคืนสำหรับชาบี้ซิมอนทำให้เขาออกจากสโมสร พี เอส วี ขณะที่ซิมอนจะเข้ารับการตรวจทางการแพทย์และเซ็นสัญญากับ เปแอสเช ในวันนี้ สถานการณ์ที่เป็นไปได้ในอนาคตของซิมอนที่จะได้อยู่ที่สโมสร เปแอสเช หรือไม่ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเอ็มบัปเป้และเนย์มาร์ ขั้นตอนต่อไปในเทพนิยายการย้ายทีมของซิมอนจะได้รับการติดตามอย่างใกล้ชิด และเรารอคอยการอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวการย้ายทีมที่น่าดึงดูดใจนี้ คอยติดตามการอัปเดตเพิ่มเติมเมื่อเปิดตัว แอท ฟาบริซิโอ โรมาโน ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่า ปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือ เปแอสเช และสโมสรยูเวนตุส เพิ่งจัดการพูดคุยเกี่ยวกับการย้ายทีมที่เป็นไปได้ของ ดูซานวลาโฮวิช เรามาเจาะลึกรายละเอียดของการพัฒนาที่น่าสนใจนี้กัน เปแอสเช มีการประชุมกับยูเวนตุสเมื่อต้นสัปดาห์ก่อน เพื่อหารือเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการซื้อตัวดูซานวลาโฮวิช เปแอสเช ได้ขอเวลาสำหรับการหารือภายในก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะเสนอราคาสำหรับผู้เล่นหรือไม่ ผลลัพธ์ของการพิจารณาเหล่านี้จะเป็นตัวกำหนดขั้นตอนต่อไปในการย้ายทีมที่อาจจะเกิดขึ้น ดูซานวลาโฮวิช แสดงความสนใจที่จะย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมง โดยแสดงความต้องการที่จะเข้าร่วมสโมสร เปแอสเช อย่างไรก็ตามการสรุปข้อตกลงตอนนี้อยู่ในมือของ เปแอสเช ซึ่งจะเป็นผู้ตัดสินใจในท้ายที่สุดว่าจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับผู้เล่นหรือไม่ มีรายงานอีกว่ายูเวนตุสได้เสนอราคาสำหรับโรเมลู ลูคาคู แต่ข้อเสนอนี้ขึ้นอยู่กับว่าดูซานวลาโฮวิช จะออกจากสโมสรหรือไม่ สิ่งนี้บ่งชี้ว่าการไล่ตามลูคาคูของยูเวนตุสเกี่ยวพันกับการจากไปของวลาโฮวิช การพูดคุยระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงและยูเวนตุสเกี่ยวกับการย้ายทีมของดูซานวลาโฮวิชได้เตรียมการสำหรับการย้ายทีม ความตั้งใจของวลาโฮวิชที่จะเข้าร่วมกับ เป แอส เช เพิ่มองค์ประกอบที่น่าสนใจให้กับการเจรจา ในขณะที่การเสนอราคาของยูเวนตุสสำหรับโรเมลู ลูคาคูนั้นขึ้นอยู่กับการจากไปของวลาโฮวิชเมื่อเหตุการณ์คลี่คลายลง แฟนๆ และผู้เชี่ยวชาญต่างเฝ้ารอการอัปเดตความคืบหน้าของการย้ายทีมที่มีศักยภาพที่น่าตื่นเต้นนี้อย่างใจจดใจจ่อ เราจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต่อไปและแจ้งข้อมูลอัปเดตล่าสุดให้คุณทราบทันทีที่เกิดขึ้น แอท ฟาบริซิโอ โรมาโน ฟาบริซิโอ โรมาโน รายงานว่าขณะที่สโมสร manchestercity เตรียมที่จะกลับมาเริ่มฝึกซ้อมในสัปดาห์หน้า ไคล์ วอล์กเกอร์เตรียมจัดการเจรจาครั้งสำคัญกับผู้จัดการทีม เป๊ป กวาดิโอลา ผลลัพธ์ของการสนทนานี้จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของวอล์กเกอร์เกี่ยวกับอนาคตของเขาที่สโมสร เรามาเจาะลึกถึงรายละเอียดของพัฒนาการที่สำคัญนี้กัน ไคล์ วอล์กเกอร์แบ็คขวาคนเก่งของ manchestercity มีกำหนดจะพูดคุยกับผู้จัดการทีม เป๊ป กวาดิโอลา ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าการสนทนานี้มีความสำคัญอย่างมากเนื่องจากจะเป็นตัวกำหนดการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของวอล์กเกอร์เกี่ยวกับอนาคตของเขาที่สโมสร แม้ว่ารายงานเบื้องต้นจะบ่งชี้ว่าวอล์กเกอร์สนใจย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกแต่ก็ยังมีรายละเอียดที่ต้องชี้แจง ในขั้นตอนนี้ยังไม่มีการบรรลุข้อตกลงระหว่างทั้งสองสโมสร การสนทนาที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างไคล์ วอล์กเกอร์และเป๊ป กวาดิโอลา คาดว่าจะทำให้สถานการณ์ชัดเจนขึ้นและกำหนดขั้นตอนต่อไปในอาชีพการงานของแบ็คขวารายนี้ แฟนๆ manchestercity เฝ้ารอการอัปเดตเกี่ยวกับการพัฒนาที่สำคัญนี้ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อแนวรับของทีม ขณะที่ manchestercity เตรียมพร้อมสำหรับการฝึกซ้อม การเจรจาที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างไคล์ วอล์กเกอร์และเป๊ป กวาดิโอลา มีความสำคัญอย่างมาก ผลลัพธ์ของการสนทนาจะเป็นตัวกำหนดการตัดสินใจของวอล์กเกอร์เกี่ยวกับอนาคตของเขาที่สโมสร ด้วยรายละเอียดที่ยังไม่ได้รับการชี้แจงและไม่มีข้อตกลงกับบาเยิร์น มิวนิก ขั้นตอนต่อไปในอาชีพของวอล์กเกอร์ยังคงไม่แน่นอน เราจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต่อไปและให้ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับการพัฒนาที่สำคัญนี้ คอยติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับตำนานการย้ายทีมที่น่าสนใจนี้ แอท ฟาบริซิโอ โรมาโน ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าสโมสร manchesterunited ใกล้ที่จะคว้าตัวอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูจากอินเตอร์มิลานแล้ว เรามาดูรายละเอียดการพัฒนาที่สำคัญนี้กัน ในความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ manchesterunited ใกล้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับอันเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูอินเตอร์มิลาน การเจรจาเกี่ยวกับค่าตัวในการย้ายทีมกำลังได้ข้อยุติ และคาดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้า หากการตรวจสุขภาพเสร็จสิ้นทันเวลา โอนาน่าจะเข้าร่วมทีมสำหรับการทัวร์ในสหรัฐอเมริกาโดยมีกำหนดการออกเดินทางในวันพุธ การเซ็นสัญญากับอังเดรโอนาน่าแสดงให้เห็นถึงตัวเลือกผู้รักษาประตูของ manchesterunited ที่เพิ่มขึ้น ดาวเตะทีมชาติแคเมรูนวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคาดว่าจะเซ็นสัญญา ห้า ปีกับสโมสรซึ่งบ่งบอกถึงความมุ่งมั่นระยะยาวที่มีต่อปีศาจแดง เอริก เทนฮักผู้จัดการทีม manchesterunited เป็นแรงผลักดันในการไล่ล่าอังเดรโอนาน่า เทนฮักซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องในการเจรจาเป็นการส่วนตัวได้แสดงความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะให้ผู้รักษาประตูเข้าร่วมทัวร์ที่กำลังจะมาถึงภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา เทนฮักได้ติดต่อโอนาน่าเป็นการส่วนตัวเพื่อให้แน่ใจว่าเรื่องทั้งหมดเป็นไปตามแผนและเน้นย้ำถึงความสนใจของสโมสร ในขณะที่การเจรจาขั้นสุดท้ายยังดำเนินอยู่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องยังคงมองโลกในแง่ดีอย่างมากเกี่ยวกับการบรรลุข้อตกลงมีข่าวลือว่าค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านยูโร แม้ว่าตัวเลขที่แน่นอนจะยังไม่สรุปก็ตามการมาถึงของอังเดรโอนาน่าใกล้เข้ามาแล้วและจะช่วยส่งเสริมทีม manchesterunited ก่อนเปิดฤดูกาลใหม่สโมสรตั้งตารอที่จะให้ผู้รักษาประตูรายนี้เข้าร่วมทัวร์ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งพวกเขาจะได้เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ท้าทายและปรับการเตรียมตัวให้ดียิ่งขึ้นข้อตกลงสำหรับอังเดรโอนาน่าตอกย้ำความทะเยอทะยานและความมุ่งมั่นของ manchesterunited ในการแสวงหาความสำเร็จขณะที่รายละเอียดขั้นสุดท้ายกำลังถูกเปิดเผยออกมาแฟนๆและผู้สังเกตการต่างเฝ้ารอการยืนยันอย่างเป็นทางการของการย้ายทีมอันน่าตื่นเต้นนี้ manchesterunited ยังคงมั่นใจว่าการเจรจาจะจบลงด้วยดีและทำให้โอนาน่าสร้างชื่อเสียงให้กับเขาในเสื้อสีแดงอันโด่งดังคอยติดตามการอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับตำนานการย้ายทีมนี้ แอท ฟาบริซิโอ โรมาโน